เข้าบ่
เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อโกนผมหลานน้อยให้ทวด ให้ทำพิธีให้ก่อน
เออขี้ไก่ขี้หนาว
<coughs> วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ไปน้ำ ตัดออก
เข้าบ่
หกสิบห้า
อยู่ดีมีแฮง ตลอดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเด้ออีหล่ะเอ้ยบัดนี้
เป็นพิธีโกนผมไฟให้ลูก
ขี้ไก่ขี้หนาวออกไปแล้ว เอาทางนี้ออกไปอีก เอาไปขี้ไก่ขี้หนาว
เอาใส่ดอกบัวเลยยาย
นี
ให้เราใส่นั่นนำกระอักนำ
่ เนียงทางนี้มาอีก
เอาสั้นๆใส่กระอับ
เอาใส่กระอักนำ
อืม ไปบัดนี้แล้วละ
เอาพ่อแม่มาถ่ายพอเดี๋ยวไปตัดให้ บอก
จอมหัวเก่าออกแล้ว
เออลูกหลานเด้อตัดผมให้เด้อ เลี้ยงง่ายสอนง่ายให้คำคูณ ให้มีแต่บุญวาสนาติดตามให้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โตขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนอย่าดื้ออย่าหยัง อย่าได้ซนให้เรียนเก่งๆเด้อลูกหลานเอ้ย
อย่าบอกยาก
เลี้ยงง่ายเว้าง่าย เบิ่งนี่ตัด เออ
เลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยงง่ายเว้าง่ายสอนง่าย พ่อแม่พึ่งพาอาศัยได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เป็นคนดี ให้แม่อยู่ขวัญยืนแล้วบัดนี้นะ ให้แม่เฮ็ดบัด
อืมน้ำพิง เป็นลูกแม่ลูกพ่อแล้วก็ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูก
ไปอยู่กับพ่อกับแม่เด้อบัดนี้บ่ไปอยู่นำแม่ต่อเด้อ
เป็นเด็กดีนะ โตขึ้น เป็นเจ้าคนนายคนนะลูก
พ่อแม่พึ่งพาอาศัยได้ให้เป็นพ่อเป็นแม่เด้อลูกหลานบัดนี้
พึ่งพาอาศัยได้นะ
ให้เบิ่งเอาไว้พ่อถ่ายไว้ให้เบิ่งเป็นหลักฐานได้เลยนี่
อืม
ใส่นี่น้ำทีละ
<laughs>
เอาน้ำมาลูบหัวกัน
ขี้พยาธิอังคารก็ออกไปแล้ว
ก่อนตัดเดี๋ยวตัดจากทีหลังอ่ะถ่ายไว้ถ่ายไว้โลด ล้างลูบหัว
ขี้ไห้ขี้หนาวก็ออกไปเบิดแล้ว
แม่จับบ่วงแล้วบัด
กุ้มไว้
จับบ่วงขึ้นหางหัวมันติด
ให้ แน่นๆกุ้มไว้แน่นๆ
อันนี้ที่เฮ็ดยัง
เอาออกเอาหายไว้มันหัวมันปิ้นไปปิ้นมา
งอลงดีล่ะ
เดี๋ยว ถอดจุดนะ
มันไปถอดเห็นยัง
โอ้ย ตัดตัว สิบ่ถอดเอานี่
ก็
จงว่าเอาอัน เออเอาไว้ตัวนั้นเอาไว้ขึ้นสั้นๆ
เออควรผมไม่เด้อไปเด้อ
สั้นๆจับไว้นิ่งๆ
เนี่ย เปียกไว้
ทำอะไรฉันวะ
มันจังบ่ง่วง
ผมเลย เออ
นั่นมันก็มาตามผมดีเฮ็ดฉันก็เจ็บตัว
ไปจังได
ก็เฮ็ดมาตามผมตัวผม
ผู้ใดบอกไปจังซั่น
เอา
มาจังซี่ผู้ใดบอก
เออ
บ่แม่น
เจ็บบ่
ว้ายหัวล้าน
เจ็บหรอวะถ้าเจ็บมันก็หาย
บ่ เมียนบ่ล่ะ เจ็บดอก
เอาทั้งหน้าผากเลิกออกมาก่อน มันนั่นจับสั้นขึ้นเอาทั้งกระโดน
มันบ่เข้า
แม่นบ่ได้
น้ำนี่ก็ตัดตัดก่อนเนาะ มันใกล้ตัดก่อนเนาะ
อุ้ย
อีหยัง
ไปกึดอันนี้มัน
มึง น้ำน้อยเอาน้ำมาพรมอีก
เปิด
หัวล้าน บ่แม่นเด้อนี่มันบ่เข้า
เจ็บบ่วะ
บ่มันก็เข้าทุกที
เอานมให้กินน้ำ
เป็นไดวะ
แต่ละนม
เอากรรไกรไปพุ่นบ่
ใส่เบิ่งดู ใส่เปิดเนี่ย
คือสิไถไปจั่งซั้น เกี่ยวนำ จักผู้ใดหวีไปจั่งซั้นผู้ใดบอก มันบ่แม่นได้ตัดจั่งซั้น บ่แม่นเฮ็ดไปจั่งซั้นบ่ถูกเนี่ยวะ
อย่างแล้วหนูอยู่ในคลิปเขาไปตามผม
โอ้ผู้ใดบอกมึงตัดออกก่อน นี่มันบ่แม่นมันก็ไปตามผม
มันเป็นอยู่มันขาดอยู่ มันหน่อยโพดบ่แขว
เอากรรไกรใหญ่ ไกรใหญ่เจ็บบ่วะ จะหาที่เอาพอแล้วพวกนี้ พอละหาที่